ภาพของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมลิเวอร์พูลที่ฉลองประตูชัยของตัวเองด้วยการถอดเสื้อและกางแขน พร้อมตะโกนด้วยความสะใจที่มุมธงในสนาม King Power Stadium ได้กลายเป็นสัญญาณสำหรับเส้นทางสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกของทัพหงส์แดง หลังจากบุกชนะเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคำถามก็คืออเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปร่วมทีมเรอัลมาดริดหลังจบฤดูกาลนี้หรือไม่ หรือความผูกพันระหว่างเขากับแฟนบอลจะทำให้ยังอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป ซึ่งคำตอบนี้มีแต่เจ้าตัวบอร์ดบริหารหงส์แดง และราชันชุดขาวเท่านั้นที่รู้ อนาคตของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปี กลายเป็นประเด็นอีกครั้งหลังจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดค์สองนักเตะคนสำคัญได้ขยายสัญญาฉบับใหม่ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังไม่มีความชัดเจน โดยเจ้าตัวระบุว่า ผมพูดมาตลอดฤดูกาล ผมจะไม่พูดถึงสถานการณ์ของตัวเอง ผมจะไม่ลงรายละเอียด แต่นี่เป็นช่วงเวลาพิเศษเสมอ การยิงประตู การลงเล่น การคว้าชัยชนะ เป็นสิ่งที่ผมดีใจที่ได้ทำในส่วนของผมแฟนบอลลิเวอร์พูลยังหวังว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะอยู่กับทีมต่อหลังได้เห็นการฉลองประตูของเขา และความผูกพันกับสโมสรที่อยู่มาตั้งแต่ แปด ขวบ โดยสาวกหงส์แดงพยายามเรียกร้องให้เด็กปั้นจากทีมเยาวชนรายนี้ ทบทวนการตัดสินใจอีกครั้ง ก่อนจะย้ายไปมาดริด ขณะเดียวกันหลังจากสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลาในเกมกับเลสเตอร์นั้น ผู้เล่นของลิเวอร์พูลพยายามชวนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปยังมุมสนาม เพื่อรับเสียงปรบมือจากแฟนบอลที่เดินทางมาเชียร์ ซึ่งหลายคนตั้งคำถามว่ามันจะมีผลต่อการตัดสินใจไหมของแข้งทีมชาติอังกฤษ หรือบางทีเขาตอบรับข้อเสนอของมาดริดไปแล้ว ไม่ว่าอนาคตของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะจบลงอย่างไร แต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังมีภารกิจคว้าแชมป์ลีกครั้งที่ ยี่สิบ ที่เป็นเป้าหมายใหญ่ ซึ่งต้องการอีกเพียง สาม แต้มเท่านั้น โดยอาร์เนอร์สล็อต เฮดโค้ชหงส์แดงกล่าวว่า การฝันไม่ยาก แต่ก็ชัดเจนว่าเรามุ่งมั่นกับเกมนี้อย่างเต็มที่ หวังว่าแฟนบอลจะสนุกกับมัน และเตรียมพร้อมสำหรับเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในสัปดาห์หน้าส่วนในประเด็นของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้น สล็อตกล่าวว่า ผมจะพูดถึงแค่การยิงประตูของเขา ความสนใจทั้งหมดควรอยู่ที่นั่น และสิ่งดีๆทั้งหมดที่เขาทำเพื่อสโมสรแห่งนี้ เขาเป็นคนที่เหลือเชื่อมากๆ เขามีความทุ่มเทอย่างแท้จริง อนาคตของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังคงไม่ชัดเจน แต่ถ้านี่เป็นส่วนหนึ่งของการอำลาลิเวอร์พูลด้วยการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นการส่งท้าย ก็ถือเป็นทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่ายเช่นกัน
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN